มันไม่มีที่ไหนในโลกหรอกว่าการทำรัฐประหารเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ว่าคุณจะอ้างอะไรก็แล้วแต่มันก็ผิดทั้งนั้นน่ะ เพราะว่าคุณ <laughs> มันเป็นเรื่องแม้แต่ของไทยเองอ่ะ ก็ของไทยรัฐธรรมนูญก็เขียนไม่ว่าคุณจะอ้างคุณเหตุนู้นเหตุนี้เหตุไหนทั้งนั้นน่ะ อย่างที่เราทราบว่าพม่าเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่อยู่ภายใต้การปกครองของกลุ่ม ทหารพม่าเนี่ยเข้ามา ยึดอำนาจบริหารประเทศมาร่วมตั้งแต่ถ้าผมจำช่วง 1960 ใช่ไหมประมาณต้นๆนะฮะ ยาวมา การที่ทางฝ่ายทหารพม่ายึดอำนาจเนี่ย มันก็ ทำให้ประเทศเขาเนี่ย ลักษณะ การเมืองการปกครองผู้นำประเทศเนี่ยมันก็ปราศจากความชอบธรรมนะเพราะว่าเป็นการยึดอำนาจ มาจากประชาชนแต่ในที่สุดเนี่ยก็ทนไม่ได้ก็ต้องให้มีการเลือกตั้งนะพอทีนี้พอมีการเลือกตั้งปั๊บ ก็ฝ่ายพม่าพรรคทหารเขาเนี่ยก็พ่ายแพ้อย่างยับเยินก็พรรคของคุณอองซาน ซูจีก็ชนะ ได้รับเสียงเลือกอย่างมาก ก็ไม่ยอมปล่อยอำนาจอีกนะก็ยึดอำนาจต่อซึ่งตรงนี้ มันทำอย่างนี้อีกเนี่ยประชาคมโลกเขาก็ยังเห็นว่ามันแสดงให้เห็นถึงความไม่ถูกต้องนะ ก็เพิ่มแรงกดดัน รัฐบาลทหารพม่าก็ยังยื้ออยู่ไป พักใหญ่จนกระทั่งในสุดล่าสุดเมื่อประมาณช่วง 90 ถึงยอมให้มีเลือกตั้ง ปลาย 90 ที่เรา ยอมปล่อย อำนาจบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาก็ จากประเทศเมื่อ 60 กว่าปีมาแล้วเนี่ยพม่าเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของโลก มากกว่าประเทศไทยด้วยนะครับ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยพอหลังจากการบริหารของฝ่ายทหารพม่าเนี่ยก็ทำให้ประเทศชาติเนี่ยหยุดอยู่กับที่ไม่ได้หยุดอยู่กับที่หรอกล้าหลังไปเรื่อยๆนะเพราะโลกเขาพัฒนาไปไหนแล้วมันก็ทำให้พม่ากลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนมากที่สุดในสุดเมื่อแรงกดดันนานาประเทศมากขึ้นในสุดก็ยอมให้มีการเลือกตั้งเปิดประเทศจนอย่างที่เราเห็นกันนะก็พรรคของคุณอองซาน ซูจีคือ NLD เนี่ยได้ขึ้นมามีอำนาจแต่คุณอองซาน ซูจีเนี่ยก็ไม่สามารถเป็นผู้นำอย่าง โดยทางนิตินัยได้เพราะว่าเขาล็อกเอาไว้ในรัฐธรรมนูญว่าห้ามคนที่แต่งงานกับต่างชาติเนี่ยเป็นผู้นำรัฐบาลแกก็ต้องเป็นผู้นำในทางพฤตินัยเท่านั้นนะแต่ว่าก็หลังจากนั้นเมื่อพอเปิดประเทศก็เริ่มมีความหวังนะมีประชาธิปไตยการลงทุนก็เข้ามาต่างๆนานาก็ทำให้พม่าเนี่ยสามารถพัฒนาขึ้นมาอย่างน้อยก็พัฒนาได้ ค่อนข้างจะเป็นก้าวกระโดดจากเดิมนะแล้วก็จะถ้าไปพม่าช่วงหลังก็จะเห็นตึกรางบ้านช่องมีรถใหม่ๆมีอะไรอ่ะความเจริญขึ้นมาทางด้านวัตถุเนี่ยมากพอสมควร รัฐบาลหรือ ผู้กุมอำนาจตอนนี้ทางการกองทัพพม่าเนี่ยต้องการให้ประเทศ ก้าวไปสู่จุดไหนนะ ไม่แคร์ต่อเสียงกดดันของชาวโลกมันก็กลับไปย้อนยุคมันมีตัวอย่างให้เห็นแล้วแต่ทีนี้เนี่ยยกเว้นว่าภายใน1ปีเนี่ยเขาอาจจะสามารถเจรจาหรือมีทางออกร่วมกันกับทางพรรค ทางคุณอองซานซูจีหรือทาง NLD เนี่ยว่ามันจะมีทางไหนที่จะสามารถ ประสานประโยชน์ผลประโยชน์ร่วมกันได้ไหมคืออย่างน้อยการันตี ผลประโยชน์ให้กับกองทัพได้เท่าไหร่อะไรคือก็เป็นการประนีประนอมว่าตรงเนี้ยมันจะสามารถมีดีลตรงนี้ได้หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้ แต่ถ้ามันไม่มีนะมันก็ยากที่จะมองไปอย่างอื่นนอกจากจะ ชี้เห็นว่ามันก็ต้องกลับไปอย่างเดิมเพราะมันมีตัวอย่างให้เราเห็นแล้วว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้ ถ้าหลายคนที่ติดตามสถานการณ์ในพม่าอย่างใกล้ชิดนะก็อาจจะไม่ได้อยู่นอกเหนือความคาดหมายกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่ว่ามันไม่ได้แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงกับอยู่นอกเหนือความคาดหมายเสียทีเดียวแต่ที่แน่ๆมันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังน่าเศร้าใจที่พม่าเนี่ย ต้องกลับไปสู่เส้นทางเดิมอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันที่ผ่านมามันก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าประเทศชาติเป็นอย่างไรนะเมื่อเราเห็นในภาพข่าวเนี่ยเราจะเห็นคนพม่าส่วนใหญ่ใช่ไหมมีปฏิกิริยาต่อต้านเพราะต่อต้านการรัฐประหารเพราะเขาเห็นมาแล้วไง ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อรัฐบาลที่ไม่ได้มาอย่างชอบธรรมเนี่ยเข้ามาปกครองเนี่ยมายึดอำนาจเนี่ยมันพาประเทศไปไหนไม่ได้ มันก็จม แงกจากประเทศที่ร่ำรวยทรัพยากรธรรมชาติมหาศาลก็พัฒนาไปไหนไม่ได้เลยเป็น10 ปีที่คนพม่าไม่มีอนาคตเขาก็รู้ไงครับเพราะนั้นเขาถึงลุกมาค้านไงไอ้สิ่งนี้ผมก็อยาก ชี้ให้เห็นว่าเราก็ไม่ได้ต่างกันหรอกถ้าประเทศเราจะเจริญก้าวหน้าไปได้มันก็ต้องเป็นตามครรลองที่ถูกต้อง ชอบธรรมโดยหลักประชาธิปไตยเท่านั้นเพราะว่า นี่คือบริบทของประเทศไทยถ้าใครจะมาอ้างว่าจีนเขาเจริญได้เพราะว่าจีนกับไทยมันเอามาเปรียบกันไม่ได้จีนเขาเป็นเผด็จการสังคมนิยมคอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเขามีฐานประชาชนสนับสนุนแน่นอนสิ่งเหล่านี้มันคนละเรื่องกับบริบทของไทยเราแต่ของไทยเราเนี่ยผมมองไม่เห็นว่าเราจะสามารถก้าวเจริญเติบโตอย่างไรถ้าเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงซึ่งตรงนี้มันก็วัดหลักฐาน ตัวอย่างให้เห็นชัดๆในพม่าเนี่ยตอนรัฐบาลทหารพม่าที่มาไม่ได้มาอย่างชอบธรรมบริหารประเทศเป็นยังไงแล้วพอมาถึงยุคประชาธิปไตยอ่ะมันเจริญขึ้นขนาดไหนใช่ไหมมันก็เหมือนกันกับเมืองของเราอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างกันนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อยากจะฝากไว้ว่าของเราถ้าอยากจะเห็นประเทศเจริญก้าวหน้าแท้จริงก็มีหนทางเดียวก็คือการเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเท่านั้น